ข้ามกันมาแล้วอ่ะ ปรับชกยัง
ยังครับไม่มีใครทำให้
ลงไปยัง
ไปแล้ว
พี่พันธุ์ให้เขาไปจอดรอเลยถ้าอย่างเงี้ยให้เขาไปจอดรอเลยอันตรายนั่งด้านโน้นน่ะ ให้จอดรอไว้ก่อน
โอ้ my god
ขี่ได้ไหม
เดี๋ยวดูกัน มันก็น่าจะไปได้แล้วมั้ง
ใส่เกียร์แล้วก็จึกจึกหน้าช่วย เบรกหลังอ่ะอย่าไม่จำเป็นก็อย่าไปกดเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะถลาย แต่ได้นิดหน่อย
ขึ้นเกียร์หนึ่งเกียร์เดียวเลยต้อง
ใช่ เกียร์ไปเรื่อย
ขี้จะแตก เดี๋ยวขี้จะแตกเลย
ไปเรื่อย เท่าไหร่
พี่ไปก่อนไหม ไปก่อนไหมพี่
ตาม
เออขับเลย ขับไปเลย ขับไปเลยนะ
ขับไป
ลบมาลบ เอาตุ้มก่อนก็ได้ปะ กู
ใครจะขับไม่ได้ ขับใช่ไหม
โอ้ไปเลยเอาไปเลย
ใครขับใครไม่ขับเองมา
ป๊อปเข้าแล้วเหรอ
ขับได้ไหม
ป๊อปเข้าแล้วเหรอ
ขับแล้วพี่ว่าขับได้ไหม
ได้
เอาแล้วป๋าขี่ไม่ได้หรือไง
แนวน็อตนะป๋าเอียงไม่ได้นะสวิงรับน้ำหนักอยู่เส้นฝั่งนู้นมีรับน้ำหนักอยู่เส้นเดียว
ฝั่งนี้ไม่ได้เลย
เดินขึ้นต้องให้เหนื่อยที่ไหน
แนวน็อตเลย ป๋าวิ่งแนวน็อตไปเลยน็อตตัวกลางอ่ะ มันจะหักปุ๊บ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 หน่อย
ไปเนี่ย
เอาของไว้นี่ไหม
มันสวิงไหมสะพาน
ไม่เลยไม่เลย วิ่งช้า
เหนื่อยต้องเดินขึ้นเนี่ย
ก็เจียวบ้างลงมาเลย
เอาป๋าขับดิ
จักรยานดาวฮิวแหละ
เฮ้ย KTM ด้วยป๋า ทำเป็น XR ไม่ได้ต้องเข็นสตาร์ท
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ฝั่งนู้นมี เดี๋ยวค่ะ แนวน็อตเลยนะพี่ตุ้มแนวน็อตตรงกลาง
อ๋อครับครับ
สวิงฝั่งนั้นรับน้ำหนักอยู่แค่ สองเส้นเองมั้ง ไม่ถึงสองเส้นสองเส้น
ไม่ลื่นใช่ไหม
ไม่ลื่นไม่ลื่นเลย สบายเลย
แนวน็อตตลอดเลยเหรอ
แนวน็อตตลอดเลยพี่มันจะหักศอกซ้ายหักศอกขวาไงพี่เอาแนวน็อตอ่ะ ไอ้นี่มันสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเนี่ย โอ้ย อึ๊บเดี๋ยวไป
สะพาน
เบรกมันต่ำมาก